สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาขยาย น้องออมชมพูต้นนี้นะคะ ซึ่งเขากำลังแตกหน่อมาเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้อายุได้เดือนกว่าแล้วนะคะ วันนี้จะพามาตัดน้องกัน พาชำไว้ อบน้องไว้กับสแฟกนัมมอสค่ะ แบบนี้ในแก้ว อันนี้เป็นแก้วพลาสติกนะคะ ใส่สแฟกนัมมอส ก่อนอื่นก็คือเอามีด ซึ่งวันนี้ใช้มีดตัวนี้นะคะ เป็นมีดแกะสลักแต่ว่าใช้ สำหรับตัด มานะคะ แล้วก็ทาปูนแดง หลังจากตัดนะคะ มาเริ่มกันเลย เราจะหา ข้อก่อนนะคะว่า ตัดข้อไหน ที่กำลัง มีรากหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังมี รากที่ งอกมาใหม่นะคะ ตัดกันตรงนี้เลย ต้องระวัง ต้นอ่อนด้วยนะคะ ตัดได้ครึ่งนึงแล้วก็ แงะน้องออกมาปั๊บอย่างนี้เลย ได้แล้วแบบนี้ จากนั้นนะคะ เอาไอ้ตัวนี้ค่ะทาปูนแดง แล้วก็ใช้มีดนี่แหละ ทาปูนแดงนะคะ ตรงที่แผลมัน โอเคเราทาไปแล้ว ก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ทาไปแล้ว รอสักแป๊บ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ที่จริงขยายได้อีกหลายต้นเลยค่ะเนี่ย แต่รอให้มันโตมากว่านี้นิดนึงนะคะ ค่อยตัดออกอีก วันนี้ก็ ตัดเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ รอสัก สัปดาห์หนึ่งก่อนนะคะ ให้มันงอกมาเยอะขึ้น เราก็ค่อยตัดไปอีก เพราะว่ามันตัดได้แล้วค่ะ เพราะว่ามีรากมาแล้ว น้องมีรากมาเยอะแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นใหม่ๆกำลังจะงอกมาเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ทาปูนแดงเหมือนกันนะคะ ตรงที่เราตัดเมื่อกี้ ทาปูนแดงแล้วก็ เก็บไว้ค่ะให้มันแห้งก่อน รอให้แห้งนะคะแบบนี้เลย ทาไว้ อันนี้พอได้ที่ปั๊บ อันนี้มันก็มีปุ่มรากมาแล้วนะคะเนี่ย ตุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะ รอบๆเลย ตุ่มเล็กๆเหล่านี้เดี๋ยวมันก็จะงอกมายาวๆเลยนะคะ ก็จะ ชำไว้ก่อน ในสเปกนัมมอส ตัวนี้ เอาน้องเข้าไปชำไว้ในนี้ก่อนนะคะ มีน้ำให้มันอยู่แล้วค่ะมันไม่ตายหรอก ไอ้ต้นนี้ตายยากนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เราก็เก็บน้องไว้ เดี๋ยวหาฝามาก่อนสักครู่นะคะ หาฝาของน้องมาก่อน ฝาของน้องก็คือตัวนี้แหละค่ะคู่กัน ก็คือปิดฝา เพราะว่ามันมีรูระบายอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เลยนี่ได้แล้วหนึ่งต้น อบไว้นะคะให้รากงอกมา สักประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่อยลงในกระถางอีกทีค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากผ่านไป2 อาทิตย์แล้วรากมันงอกมายาวเท่าไหร่ โอเคคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสามารถไปอะแดปกับตัวอื่นๆได้นะคะ ไหลมา ตัวอื่นๆที่มีที่บ้านนะคะก็ไปใช้วิธีแบบนี้ได้เลยค่ะเหมือนกันเลยนะคะไม่ต่างกันมากค่ะ แต่ละตัวก็ ต่างกันนิดเดียวนะคะก็คือความแบบ โตไวโตช้าแล้วก็แต่ละข้อในนี้ค่ะที่มันห่างกันถ้าเป็นน้องออมแบบเนี้ยออมชมพูเนี่ยข้อมันสั้นนะคะถ้ามันไม่แก่จัด ถ้าแก่จัดอ่ะมันก็จะยาวออกมาเลื้อยออกมาใช่ไหมคะ แต่อันนี้ยัง แก่ไม่จัดค่ะ ก็คือเพิ่งได้เดือนกว่าๆ2 เดือนนะคะ แล้วก็เราก็ต้องทิ้งไว้ให้ ต้นใหม่ๆเนี่ยค่ะงอกมาถ้าหากว่าใครอยากได้ต้นใหม่เยอะๆก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะคะก็คือตัดไปเลย ตรงข้อที่มัน มีปุ่มลากมาเหมือนเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เอาพวกนี้ค่ะ ถ้าเราตัดอ่ะเราจะได้ตามนี้เลยนะคะตามใบที่มันมีเลยค่ะอย่างต้นนี้มันมี6ใบเราก็จะได้6ต้นนะคะ ตามนี้เลยถ้าหากว่าใคร อยากจะเพิ่มให้น้องมีเพิ่มเยอะๆอยากได้ต้นเยอะๆ ไม่อยากซื้อเยอะเนี่ยก็เอาวิธีนี้ค่ะไปขยายเพิ่มได้เลยนะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะก็รอน้องเนี่ยค่ะ ถัดไปสัก2สัปดาห์มันก็ งอกมา เริ่มจะ มายาวแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าต้นนี้จะงอกยาวมาเท่าไหร่หลังจาก2สัปดาห์ ถัดไปนะคะ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แก่กันค่ะสวัสดีค่ะ